สวัสดีครับร้านสมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ 065 0945 779 นะครับวันนี้นะครับก็ อาจจะมารีวิวนะครับตู้ลำโพงนะครับสูตร BV นะครับเป็นสูตร จัดทำขึ้นมาสูตร พิเศษเลยนะครับเป็น สูตร BV นะครับของทางร้านสมจันซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับใบละ 2,750 บาทเท่านั้นนะครับ2,750 บาทเท่านั้นนะครับ 2750 นะครับตอนนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับสินค้ามือหนึ่งฉีกถุงยางนะครับจากโรงงานเลยนะครับเป็นตู้ BV 18 นิ้วนะครับทำมาด้วยไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับถือว่าตอนนี้เป็นเกรดเดียวกันนะครับกับไม้อัดภูเขานะครับไม่มีช่องโหว่ช่องโกนภายในไม้แท้แน่นอนนะครับ นี่เป็นไม้อัดแท้ 100% นะครับมาดูว่า คุณสมบัติตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นตะแกรงเหล็กนะครับตัวนี้เป็นตะแกรงเหล็กตะแกรงฉีกนะครับเป็นตะแกรงเหล็กตะแกรงฉีกเลยนะครับ แล้วก็นะครับพ่นด้วยสีระเบิดนะครับ สีระเบิดนะครับเป็นเม็ดสวยๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นเม็ดสวยๆเลยนะครับแล้วก็ขอบเหล็กนะครับสีระเบิดนะครับก็ ทำงาน ก็คือช่วยปกป้องนะครับตู้ลำโพงนะครับจากน้ำนะครับจากฝนนะครับที่ไม่ทำให้เกิดผุพังได้ง่ายนะครับ นี่ก็คือข้อดีของสีระเบิดนะครับ แล้วก็ขอบเหล็กนะครับเพื่อความทนทานนะครับของตู้ลำโพง นะครับ แล้วก็การไปงานแต่ละครั้งนะครับ ก็เราก็ไปงานนะครับ ขยับไปขยับมานะครับเคลื่อนที่เปลี่ยนสถานที่บ่อยนะครับก็เลยมีขอบเหล็กตัวนี้นะครับมาให้ด้วยนะครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งนะครับความแข็งแรงนะครับข้อและก็ความทนทานของมุมนะครับของขอบตู้ลำโพง นะครับนี่ ไม้อัดแท้แน่นอนนะครับไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับพ่นด้วยสีระเบิดนะครับแล้วก็อีก ด้านหนึ่งนะครับก็เป็นหูจับนะครับเป็นหูจับนะครับสะดวกนะครับเคลื่อนย้ายนะครับเวลายกนะครับตู้ลำโพงมี น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็บวกดอกลำโพงไปด้วยนะครับ ก็เลยมีหูจับมาให้นะครับสภาพถือว่าสวยมากนะครับเป็นตู้ BV 18 นิ้วนะครับมีหูจับนะครับหูจับไม้นะครับออกแบบด้วยงาน CNC นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นขนาดหน้าดอกนะครับคว่ำลงนะครับออกหน้าประมาณ ประมาณ 70 องศานะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณ 70 องศานะครับหันหน้าดอกออกไปนะครับไปด้านหน้านะครับแล้วก็มี support อยู่ด้านล่างนะครับคล้ายๆกับตู้เทอร์โบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ลองมาด้วยไม้อัดแท้เหมือนกันนะครับลองขอบตู้นะครับ ส่วนขนาดนะครับขนาดก็อยู่ที่56นะครับ56เซนนะครับความกว้าง56เซนนะครับสูง80เซนติเมตรนะครับสูง80นะครับคูณ80เมตร80เซนติเมตรนะครับ56 80คูณ80นะครับล็อตนี้นะครับมาทั้งหมด8ใบ นะครับมีมาทั้งหมด8ใบนะครับลูกค้าท่านไหน สนจิตสนใจนะครับมารับที่ร้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปรอคิวสั่งโรงงานนะครับมารับที่ร้านไปได้เลยนะครับตอนนี้มี8ใบนะครับ มี8ใบนะครับ ราคาใบละ 2,750 บาทเท่านั้นนะครับมีทั้งหมด8ใบนะครับในล็อตนี้ นะครับไม่ต้องรอคิว นะครับส่วนค่าส่งนะครับค่าส่งนะครับขออนุญาตบวกเพิ่มนะครับค่าส่งบวกใบละ450 บาทนะครับ450 บาทนะครับ ค่าส่ง450 บาทนะครับแต่ ถ้าคิดราคาจริงนะครับก็อยู่ประมาณ600กว่าบาทนะครับ600กว่าบาทนะครับซึ่งทางร้านนะครับไม่คิดเต็มนะครับขอคิดแค่450 บาทต่อใบนะครับส่งได้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ อันนี้คือการส่งแบบโอนนะครับ การส่งแบบโอนนะครับแต่ถ้าเก็บปลายทางนะครับมันก็มีค่าบวกค่า COD ของขนส่ง นะครับบวกค่า COD ขนส่งนะครับประมาณนะครับประมาณอีก350 บาทนะครับ ประมาณ350 บาทนะครับถ้าบวกค่าส่งเข้าไปนะครับตู้ใบนี้นะครับตกประมาณเกือบ800 บาทนะครับหรือ800 บาทนะครับต่อใบนะครับ800 บาท บวก 2,750 บาทนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปคำนวณดูเอาเองนะครับ1ใบนะครับเก็บปลายทางนะครับแต่ถ้าซื้อทางร้านนะครับอยากจะแนะนำนะครับ อยากจะแนะนำนะครับ ให้ซื้อแบบโอนดีกว่านะครับซึ่งซื้อแบบโอนดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องบวกค่าขนส่งเยอะนะครับค่าส่งก็450นะครับบวกค่า COD ขนส่งนะครับ350 บาทนะครับ อันนี้ก็คือทางร้านนะครับบวกกับทางลูกค้านะครับประมาณ800 บาท นะครับแต่ถ้าราคาจริงนะครับตกพันกว่าบาทนะครับตกพันกว่าบาทนะครับทางร้านก็เลยไม่แนะนำให้เป็นการเก็บปลายทางนะครับสามารถเช็คเครดิตทางร้านได้เลยนะครับร้านอยู่ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือว่า แถวเกษตรวิสัยนะครับเกษตรวิสัยวาปีมหาสารคามนะครับก็สามารถนัดรับได้เลยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับก็แถมเพจสเปคคอนตัวนี้มาให้ด้วยนะครับสเปคคอนตัวนี้นะครับถือว่าเป็นงานเกรด A เลย นะครับเป็นของริดนะครับเป็นของริดนะครับนำเข้าโดยนะครับบริษัท NTS นะครับสเปคคอนนะครับแถมมาให้เลยนะครับ ขนาดไม้อัด 20 มิลนะครับเป็นไม้อัดแท้ๆเลยนะครับเป็นไม้อัดแท้ๆนะครับนี่ไม่มีผุมีพังนะครับ สภาพถือว่าโอเคนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับ ไม่มีรอยตะปูนะครับ นี่นะครับ มีทำมาทั้งหมด8ใบนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่านัดรับได้นะครับ นัดรับได้เลยนะครับ ก็โซนอีสานใต้นะครับ ก็จะติดแถวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ 065 0945 779 นะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ตู้ BV นะครับ ก็เหมาะสำหรับทุกแนวนะครับ เหมาะสำหรับทุกแนวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาราโอเกะนะครับ ยิ่งกระแทกใจได้เลย นะครับ แล้วก็การเล่นสดนะครับ ก็มี หมอลำหลายๆวงนะครับนำตู้สูตรนี้นำไปเล่นนะครับ เล่นสดนะครับ เหมาะกับดอกทุกดอกนะครับ แต่ว่าก็จะเหมาะสำหรับกำลังวัตต์ที่แรงๆนะครับ ตู้แรงๆนะครับ เพราะว่าเป็นตู้หน้าปิดนะครับ ไม่ใช่ตู้หน้าเปิดเหมือน J บินเหมือน B พันนะครับ เหมือนสูตรอื่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ไม้อัดก็จะเฉียงลงไปนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ นี่ก็แถมโลโก้ไปเลยนะครับ ของสมจันทร์ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ซึ่งเป็นโลโก้ใหม่นะครับ นี่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับ ตะแกรงฉีกนะครับ ขอบเหล็กหูจับสีระเบิดนะครับ ขอบเหล็กเพจสเปคคอนนะครับโอ้โหครบนะครับ ครบเซตเลยในชุดนี้นะครับอ่ะสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เด้อที่ 065 0945 779 นะครับ